สวัสดีค่ะ กศน.อำเภอเวียงแหง ขอนำเสนอ รายงานการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ช่วงเดือนตุลาคม และเดือนพฤศจิกายน 2564 โดยกศน.อำเภอเวียงแหง ได้ดำเนินการดังนี้ 1. วันที่ 7 และวันที่ 8 ตุลาคม 2564 บุคลากรกศน.อำเภอเวียงแหง จำนวน 2 คน เข้ารับการอบรม โครงการพัฒนาบุคลากร เรื่อง การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา ประจำปีการศึกษา พ.ศ. 2564 เพื่อพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษาในสังกัด และเตรียมความพร้อมสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา 2. ครูและบุคลากรกศน.อำเภอเวียงแหง ได้รับฟังการบรรยาย ชี้แจง ให้เห็นภาพรวมของการเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ทบทวนความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากตัวแทนที่เข้ารับการอบรมที่ผ่านมา จากนั้นครูและบุคลากรกศน.อำเภอเวียงแหง ฝึกการถอดบทเรียน เรื่อง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ และหลักสามศาสตร์ พระบรมราโชบายด้านการศึกษา 4 ด้าน 3. กศน.อำเภอเวียงแหง ได้จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยนำครูและบุคลากรจำนวน 12 คน เข้าศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ของกศน.อำเภอดอยสะเก็ด เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 เพื่อให้บุคลากรได้มีความรู้ ความเข้าใจ ในการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา และเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาอื่น ได้รับการพัฒนานำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนในแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ผู้เรียนนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง 4. เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 นำโดย นายพิทยา ธาตุอินจันทร์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสารภี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเวียงแหง ร่วมกับครูและบุคลากร ประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน เพื่อร่วมกันเลือกแหล่งเรียนรู้ที่จะจัดขึ้นเป็นฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา และมอบหมายให้ครูและบุคลากร ร่วมกันวางแผนการขับเคลื่อน ประสานงาน กับแหล่งเรียนรู้ที่ได้คัดเลือก ให้ดำเนินงานขั้นต่อไป กศน.อำเภอเวียงแหง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ